แต่ถ้าชิดไม่ทัน
สวัสดีครับนู่นไงเห็นแล้ว
ไหน
นู่นเห็นไหม
โอ้ฝั่งโน้น
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ
ต้องไปกลับรถ
อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ
ฝั่งนู้นอ่ะ
เออเออ
จารัตครับ คลิปนี้พามาชมครับ มาซื้ออะไหล่รถไถฟอร์ดนะครับ ที่นางรองครับโอ้นี่ไงร้านเขานี่ บริษัทสงวนพงษ์แท็กเตอร์ อ๋อ ร้านนี้เลยครับ
จอดป้ายเลย
เอามาซื้ออยู่นี่ครับ อะไหล่ของแท้ ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่าเขาน่าจะให้ถ่ายเนาะ
ถ่ายเนี่ย
ได้ โปรโมทร้านเขาไปด้วยเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ
ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด
ร้านจะตั้งอยู่ตรง ตรงไหนวะเนี่ย นี่มีป้ายฮกกี ซูเปอร์มาร์ทครับตรงข้าม อันนี้ถ้ามาจาก โคราชนะจะอยู่ซ้ายมือเลย
เอาคันไหนพี่
เอาพี่แมสไม่มีสายอะไรผมใส่ไง
พี่
วู้
เอาคันไหน
เฮ้ยทำไมมันฟอร์ดเก่านอกด้วยนี่
เอาขับ6610 บ่
โอ้
เอาแมสไม่มีสายอะไรผมใส่
ทำไมไม่มีพี่
ไม่มีสาย
เฮ้ยดูอะมีรถเก่านอกเลยจอดเยอะเลยเนี่ยเขาไม่ขายป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันผมใส่
เชิญครับเจ้านายครับ
เชิญครับเชิญลงเลยครับ
เชิญลงครับ ว่าไงครับท่านครับ รับอะไรดี
ดูดีใหญ่โตดีนะ
เอาอะไรครับ
ฮะ
เอาอะไรดีครับ
อะไรดีล่ะ
คันไหนครับ 6610
อะไรมันเหมือนโอ้โหในศูนย์เหรอ
นี่ไง6610เนี่ย โอ้ เก่านอกแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูครับ ไปดูอะไรกันหน่อยครับ ทางนี้บอย สวัสดีครับ
ค่ะตั้งอยู่ค่ะ
นี่ครับ
เอาอันไหนจ๊ะ
อันนี้
อันนี้รถรุ่นไหนคะ
4630 Ford
ฟอร์ด4630
ครับ
ของเรามันมี5,000 6,600 6610แต่ว่าเดี๋ยวจะเทียบดูเนาะ
เทียบได้อยู่นะ
ค่ะ
ครับ
คือจะบอกให้ค่ะ
ขอเป็นของแท้นะ
อ๋ออะไรในร้านเราก็ขายประมาณนี้นะคะลูกค้า
ครับ
ค่ะ คือมันแท้จากที่เขาผลิตเนาะ
ครับก็นั่นแหละ
ค่ะ
ก็คือแท้ แท้ในร้านน่ะ
แท้ในร้านนี้ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ คือสามชิ้นนี้เลยเหรอคะอัน
ใช่ครับ
นี้ตัวแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ฮะ
อันนี้คือตรงไหนมันคะ
ตัวนี้คือตัวตรงล้อมันไง เสียบข้างบน
คือแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่แบบนี้เลย แล้วก็มีบูท
อืม
มันมีเบอร์อยู่เนาะ
ค่ะมีเบอร์อยู่ค่ะ
ครับ เอ้าแสดงว่าไม่รู้ว่า4630ไม่รู้ป่ะ
ส่วนมากจะเป็น6,600 6610แล้วก็5,000แล้วก็6640ที่เป็นอะไหล่ในร้านเราจะจำหน่าย
อ๋อ แสดงว่ารุ่นนี้ไม่ค่อยมีเนาะ
เราไม่ได้นำเข้ารุ่นนี้เราก็จะ ถ้าเกิดลูกค้ามาก็จะมาเทียบเอาค่ะเพราะว่า
อ๋อ ครับครับน่าจะเทียบได้
นำเข้าอยู่สี่รุ่นเนาะ
ครับ พวกนี้เป็นรถเก่านอกบ่ที่จอดเนี่ย
อันนี้เก่านอกหมดเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้ขาย
ใช่ค่ะ
ขายเหรอ
ขายแต่ว่ามันเป็นติดงวดลูกค้า
อ๋อ
ถ้าถามคนขายก็แนะนำว่าซื้อแบบที่มันไม่มีงวดมันก็ราคาพอๆกันเพราะว่านี่มันมีงวดใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นรถที่มีงวดอยู่ ก็เลยยึดมา
ใช่เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ส่งขาย
อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูครับ ว้าสวยว่ะ สวยเนาะ ฮะ เดิมดีมากเลยอะ หรือก็ทำสี
แล้ว
ฮะ
ตะโก้
ไหน เออ
ใช่ไหม
ใช่ เห็นไหมพี่ เขาก็ไม่ใส่เห็นไหม เขาก็ทำตรงเนี่ย
เนี่ยเต้นคันเร่งเลยมันวางได้อย่างนี้เหรอ
ฮะ อ่า
โอ้แน่นอน
สวยดีเว้ย สวยสวย6610ครับ
มันเลยมัน
นี่ต้องเอาท่อนี้ไปใส่บอยดัง
ฐานยี่ห้อเดียวกันเหรอ
ฮะ อะไร CMT ป่ะ ไม่ใช่ ดูน้ำมันก่อน เออนี่น้ำมันนี่ ฮะ เออนี่เนี่ย น้ำมัน power ใช่ไหม ฮะ อันนี้อะไร
เนี่ยมันส่วนท้าย
น้ำมันไฮดรอลิก
90เนี่ย เกียร์ oil เนี่ยเฟืองท้าย
ใช่ไหมตัวนี้ไหม
ใช่
5 ลิตรป่ะ
อันนี้นี่คันนี้
อันนี้อะไร อ๋อนี่น้ำมัน power ใช่ไหม
ระบบส่งกำลังรถแทรกเตอร์ เกียร์เฟืองท้าย
น้ำมันอะไรเนี่ยเครื่อง น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบอร์90นี่ไง เบอร์90พี่
อันนี้ก็เหมือนกัน
นี่
เกียร์เฟืองท้าย
ไหน นี่ไง ของอะไรยี่ห้ออะไร
90 5 ลิตร มีหลายแบบ 7884 5 ลิตรอัมบลา
เอาตอนนี้ไหม
อัมบลาอัมบลาแสดงว่าของแขกแน่เลยอัมบลา
ยี่ห้อนี้พี่เคยเห็นไหม เคยเห็นไหม เบอร์อะไรเนี่ย
แต่มันเหนียวได้ครับ
เบอร์อะไร เฮ้ยไม่ใช่ดินี่
7884
น้ำมันเครื่องหรือเปล่า
เออมันเครื่อง
10W30 อ่ะ
เกียร์นี่ transmission oil
เหรอ
ระบบส่งกำลัง 10W30
เอาตัวไหนล่ะพี่เอาไป หลอดหนึ่ง
ก็อันนี้อะไรนะ
น้ำมันเกียร์
อันนี้ก็ของนิวฮอลแลนด์เลย
อ่านดูดิ
แม่พูดอย่างนี้แล้วเราจะไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
โอ้
อันนี้น้ำมันไอเกียร์เฟืองท้าย
มันใช้ตรงนั้น3ตรงนั้น1 ลิตร พอไหม
มันจะนั่นหน่อย อันนี้ของเขาเลยนิวฮอลแลนด์เลย อันนี้ก็อีกยี่ห้อหนึ่งแมกมาแม็กซิมา อันนี้ออกมาจาก7884
อืม
อันนี้นอก อันนั้น น้ำมันเครื่องเทอร์โบ
อืม มันเครื่อง
อันนี้น้ำมันเครื่องของเขาเลยอันนี้ของนิวฮอลแลนด์เลย
อันนี้อะไรวะ
เนี่ย หล่อเย็น
นี่อะไร ฮะ
หล่อเย็น
รอเย็นวะ
7น้ำมันอะไรวะน้ำมันไฮดรอลิก
ฮะ
ระบบ
power หรือเปล่า
ปั๊มอะไรวะเนี่ย
ฮะ power ไหม ไฮดรอลิก
ระบบปั๊มเบรกอะไรเนี่ย
ไซไทม์ น้ำมันไฮดรอลิกสำหรับระบบแม่ปั๊มเบรกคลัตช์
เออ
อ๋อน้ำมันเบรก
อืม
ฮะ น้ำมันเบรก ชิ้นส่วนอะไร
สมัยไหนแล้วเนี่ย
โอ้ จากสมัยไหนหรอก
ลูกค้าคะ
ครับ
ไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้คืออะไรครับ ฝาปิดเหรอ
ฮะ
ฝาปิดอะไร
ปิด ไอ้ล้อหน้าคานหน้ามันอ่ะ
อันนี้ไม่เหมือน ไซส์ได้แต่ว่าความสูงไม่เท่ากันค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรแล้วมั้งนะพี่เนาะ
ไม่เป็นไร
ใช่ไหมมันลึกอยู่เนาะ
ใช่
ความสูงไม่เกี่ยว
อันนี้เดี๋ยวนะคะของลูกค้าน่ะ13ของเรา14.5
ความสูงใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเลขตรงนี้เหมือนกัน36
ไม่
65 เหมือนกัน
เน้นแค่กลางนี้ ใช่ไหมพี่
ใช่แต่ความตรงเนี้ย
มันมีสลิป
ไม่ได้
เหรอ <coughs> ได้ไหมพี่ ได้ไหม
เวลาใส่ฝั่งไหนวะเนี่ย ใส่เข้างี้เหรอ
จากแล้ว
รถรุ่นไหน
4630 Ford
แต่อันเนี้ยของเดิมมันอยู่ท่าเนี้ย หันมาหาเพลาอ่ะหันเข้าหันข้างนอก อันนี้ไปยึดล้อ แต่อันนี้ใส่ยังไงใส่อย่างนี้ทีนี้มันก็กลับด้าน ต้องใส่เข้าอย่างนี้เหรอ
มันเหมือนกันไหม
ไม่รู้เลย
มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอตัวนี้มีไหม
มันคน อันนี้มันโค้งมันไม่เหมือนกัน
เนี่ย
ของลูกค้ามันจะทรงนี้แต่ของเรามันจะทรงนี้ แต่ว่า มันตรงแบบนี้มันไม่มีค่ะ
ไหน อ๋อ เกลียวเท่ากัน
เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองแต่น่าจะเกลียวเท่ากัน
ไม่น่าเท่า
มันคนละรุ่นนะลูกค้า
นะ
คนละรุ่น
ค่ะนะ
มีเกลียวซ้ายนะ ไอเนี้ย
อ๋ออ๋อ
รูเนี่ยมันเกลียวซ้าย
นี่มันของรุ่นไหนเนี่ย
6610ค่ะ
6610ตัวนี้โค้งไม่เป็นไรหรอก
อ๋ออันนี้มัน
ลูกหมากมันเล่นตัวได้
ล็อกแนวนี้
ฮะ
ต้องดูแกนมันเข้ากัน
อันนี้มันข้าง
เกลียวเดียวกันป่ะ
มันไม่มีข้างใช่ไหม ถ้าเขียนแค่รูยาว มันไม่มีซ้ายไม่มีขวา
เกลียวปกติ
ได้ไหมไม่ได้ มันใส่กันแล้วนะ
อันนี้ไม่ใช่ ถ้าใส่ไปหมุนคนละโลกของมันหมุนอย่างเงี้ยหมุนเข้าไปมันออก
เกลียวมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม แต่มันลึกไม่เท่ากันนะ
ลูก เหมือนลูกค้า เกลียวละเอียดกว่าไหมหรือเหมือนกัน
ใช่ไหม เออ
คือตรงนี้มันไม่เหมือนกันของลูกค้ามันจะเรียบก่อนนะ
ครับ
มันก็ไม่มีอะไร
ไม่มีแล้วใช่ไหม อันนี้ก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
<laughs> มันเป็น
ก็นี่ปิดดุม
เนี่ยไปดู
อยู่ตรงล้อหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ล้อหน้า บนล่างมันจะมีบนล่างใช่ไหม
ครับ
น็อตจับ4ตัวเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีหรอ
ครับ
มันต้องสั่งหรอ
มันไม่มีรุ่นอ่ะเราไม่มีรุ่นของลูกค้า
บอก
ใช่ครับ
อ๋อ ไม่มีรุ่น
เพราะว่าพวกนี้ข้างหน้าจะมาแปลงหมดแล้วครับ
นี่
ครับ
ได้ไหมพี่ ฮะ
ถ้าใส่แบบเดียวกันเนี่ยอันนี้น้ำมันไหลออกนะ
เหรอ
อันนี้มันอยู่ข้างนอก ของเราใส่มันต้องอยู่ท่านี้ น้ำมันจะอยู่ท่านี้เลย
ก็เราใส่อย่างงี้วะ
นะ
ใส่อย่างงี้ไง
แต่
ก็ใส่อย่างงี้ไงน้ำมันมันจะออกตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ อันเนี้ย
ตัวนี้รถสองเพลาใช่ไหมครับ
สองเผา สรุปแล้วได้อันเดียวครับได้ซีลตัวเดียวครับ560 บาท ไป ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ